เอ๋ไพโรจน์สังวริบุตรแน่นหน้าอกช็อกหมดสติก่อนไม่มีปาฏิหาริย์เพื่อนเล่านาทีที่นักแสดงรุ่นใหญ่อย่างไพโรจน์สังวริบุตรนั้นครับแน่นหน้าอกช็อกหมดสติเจ้าหน้าที่นั้นเร่งปั๊มหัวใจช่วยชีวิตก่อนที่จะไม่มีปาฏิหาริย์กรณีของการสูญเสียอดีตพระเอกดังอย่างเอ๋ไพโรจน์สังวริบุตรในวัย 72 ปีครับเบื้องต้นมีรายงานว่าเอ๋ไพโรจน์นั้นเสียชีวิตที่จังหวัดนครราชสีมาราวๆประมาณตี 3ของวันที่ 3 มิถุนายน 2568 ล่าสุดเวลา 2:30 น.มีรายงานเพิ่มเติมครับว่าช่วงหัวค่ำของวันที่ 2 มิถุนายนเอ๋ไพโรจน์สังวริบุตรนั้นได้ไปนั่งรับประทานอาหารที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมากับเพื่อนๆและแยกย้ายกันเมื่อเวลา 1:10 น.โดยพระเอกรุ่นใหญ่นั้นได้เข้าพักที่โรงแรมเซ็นเตอร์พอยต์ศูนย์การค้าเทอร์มินอล21โคราชจากนั้นครับก็มีอาการแน่นหน้าอกจากโรคหัวใจกำเริบและช็อกหมดสติไปเพื่อนๆนั้นแจ้งให้เจ้าหน้าที่โรงแรมทราบเพื่อให้รถกู้ชีพของโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมานั้นมารับตัวเมื่อรถกู้ชีพนั้นมาถึงเจ้าหน้าที่กู้ชีพก็ได้เร่งปั๊มหัวใจช่วยชีวิตเบื้องต้นแล้วพร้อมกับรีบนำส่งโรงพยาบาลทันทีเมื่อไปถึงโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาแพทย์รีบเข้ารับการรักษาที่ CCU ศูนย์โรคหัวใจและหลอดเลือดใช้อุปกรณ์กระตุ้นหัวใจเร่งช่วยชีวิตจนสุดความสามารถกระทั่งจากไปอย่างสงบด้านโรงพยาบาลและเพื่อนๆเองนั้นได้ติดต่อญาติมารับร่างไปบำเพ็ญกุศลที่กรุงเทพมหานครโดยญาตินั้นมีกำหนดจะประกอบพิธีรดน้ำศพในวันที่ 4 มิถุนายน 2568 ที่ศาลา 7 วัดมกุฏกษัตริยารามราชวรวิหารกรุงเทพมหานครเวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไปโดยประวัติของเอ๋ไพโรจน์สังวริบุตรนั้นเป็นหนึ่งในพระเอกที่โด่งดังที่สุดในยุคทองของภาพยนตร์ไทยแนวรักวัยรุ่นช่วงปลายพ.ศ. 2516 ถึง 2525 เขาคือผู้สร้างปรากฏการณ์ความนิยมในวงการภาพยนตร์และกลายเป็นขวัญใจของวัยรุ่นทั่วประเทศโดยเฉพาะจากบทบาทของตั้มในภาพยนตร์เรื่องวัยอลวนพ.ศ. 2519 ที่กลายเป็นภาพยนตร์แห่งยุคสร้างกระแสอย่างล้นหลามทั้งรายได้และความนิยมบทของตั้มในวัยอลวนนั้นเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ไพโรจน์สังวริบุตรนะครับกลายเป็นพระเอกขวัญใจมหาชนด้วยบุคลิกที่ทะเลนขี้เล่นจริงใจและอบอุ่นสะท้อนภาพยนตร์วัยรุ่นยุค 70 ได้อย่างสมจริงไพโรจน์นั้นถ่ายทอดบทบาทได้อย่างเป็นธรรมชาติไม่ใช่เป็นเพียงแค่พระเอกบนจอแต่คือภาพแทนของคนธรรมดาที่คนดูหลงรักนอกจากผลงานการแสดงนั้นไพโรจน์สังวริบุตรนะครับยังฝากฝีไม้ลายมือในฐานะผู้กำกับที่ได้รับการยอมรับและในปีพ.ศ. 2552 นั้นเขาได้รับเกียรติประทับรอยมือที่ลานดาราหอภาพยนตร์เพื่อเชิดชูเกียรติในฐานะผู้มีคุณาภการต่อวงการบันเทิงไทยส่วนทางด้านประวัติครอบครัวของเอ๋ไพโรจน์สังวริบุตรนั้นเกิดเมื่อ 18 พฤษภาคม พ.ศ. 2496 ภูมิลำเนาอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีครอบครัวเกี่ยวข้องกับวงการบันเทิงพ่อนายคารมสังวริบุตรแม่นางพรพันธ์วัฒนมาศพี่สาวจิรภาปัญจศิลป์หรือเจ้าของคณะละครวิทยุอัชราวดีส่วนลุงไพรัตน์สังวริบุตรนั้นเป็นศิลปินแห่งชาติด้านประวัติการศึกษาของเอ๋ไพโรจน์สังวริบุตรนั้นครับระดับปวส.สาขาช่างอิเล็กทรอนิกส์จากมหาวิทยาลัยเทคนิคกรุงเทพระดับปริญญาโทคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยเกลิก